ขอต้อนรับพสนสและ My Friend ทุกท่าน เตรียมพบกับมวยคู่เอก ระหว่างศิษย์เก่าเจ้าสังเวียน ต่อติช่าบ้านท้ายมฤตยู ปะทะกับศิษย์พี่ขาไฟ แอริน หมัดเหล็กเทวดา ที่พร้อมกลับมาขึ้นสังเวียน ประชันความแซ่บแบบยกกำลังสอง กับการเป็นพิธีกรคู่กันในกินแก้กรรม กลับชาติมาเกิด เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ เพราะเขาทั้งคู่จะทำให้ everybody ต้องร้องหา
Welcome to KcalKiller กินแก้กรรมกลับชาติมาเกิดค่ะ ครั้งนี้คือกลับชาติมาเกิด มันมีความแบบเฮี้ยนของมันอะ
เออ เฮี้ยนเลยเหรอ
เออ มันเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ตายไปให้มันจบๆอะแล้วเธอคิดว่าฉันขึ้นสวรรค์หรือตกนรก
นรก
ใช่แล้วฉันไปเจอใคร
กู ฉันจะมาแย่งงานเธอจ้ะ
ฉันเกลียดเธอแล้ว ดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก
อ่ะแนะนำอาหารสิเหมือนรายการอาหารอ่ะ A muffin
It's a It's a cupcake brownie. Trust me. This is some sushi. I
It's called maki.
สังเวียนนี้ใครจะเป็น best of the best กับ fighter แห่งกินแก้กรรม กลับชาติมาเกิด แล้วเจอกัน ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ ได้ทาง พีพส์ เหมือนเดิมนะจ๊ะ